สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มาพอกับแอดมินในเสาร์วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเนาะ วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากพ่อเทืองสตาร์ดาชาแนลนะครับ ที่ได้ส่งคลิปดีๆมาฝากนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อเทืองเด้อครับเด้อที่ส่งคลิปมาแบ่งปันโชคลาภนะครับนี่ก็จะไปตาม ของ ความฝันของคุณยายนะครับที่มี สามตานะครับศาล เพิ่นเป็น ปู่สามตานะครับคนตาที่สามนะครับมาเข้าฝันเพิ่นนะครับ ที่ให้สองเจ็ดศูนย์หนึ่งงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามคลิปของคุณยายนำกันเนาะครับเนาะว่าคุณยายเลขเพิ่นเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่ายังอยู่ตัวเดิมนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามนำกันเนาะครับ ก็ก็จะไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ ไปท่านผู้ชมไปติดตามนำกันว่าคุณยายเด็กเปลี่ยนบอหรือว่าเป็นตัวเดิมนะครับ ไปครับท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
โอ้ย จะมันมันซื่อสัตย์เด้อหลานกูนี่พุ่นวะ <laughs> ซื่อตัวมีบ่มีก็สิหาให้ตัว
แนวได้บอกแล้วเนาะคุณยายเนาะ
แต่ว่าให้ออกตรงๆเด้
ครับ
สามตัว
อืม
หลานจังสิได้บอกเพิ่น
ครับ
อืม
เพราะว่าคุณยายเพิ่นก็มีโศกเด้งวดนึงหันคุณยายเพิ่นก็ได้
อืม ได้อยู่
มีโศกนำคือกันครับบ่แม่นว่ามีตั้งแต่ลูกหลานเนาะบ่แม่นว่ามีแต่
บ้านนี้
เอฟซี
ลูกฮักนั่นเพิ่นบ่ให้ซื้อหลายย่านแม่ป่วยแม่โซ่ย่านแม่ตายนี้จากลูกฮักนั่น
อืม
ผมสิซื้อเองโอ้ยเขาได้บักหลายซะอืม ก็นี่ล่ะเขาเฮ็ดเฮือนให้
โอ้ โอ้ที่เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนนี่บ่ครับ
จ้า
อ๋อ
แม่น
เฮ็ดห้องให้คุณยายครับ
แม่นอืม
งวดละเป็นแสนสองงวดล่ะ
อืม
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 งวดก้อนนี่ก็ถือเนาะป้าเนาะ
ถูก
แม่นทั้งผัวทั้งเมียเขา
อืม
งวดก้อนนี่เอาเว้าให้ฟังแหน่ก่อนมีไงโอ้ยายอันมืองวดก้อนนี่คุณยายบอกเพิ่นจังไดก่อนงวดก้อนนี่เพิ่นคือใด
เลข แม่นมานี่ได้อีหลีเลยนะ
งวด นี่งวดนี้มันได้หลาย
บ่งวดก้อนน่ะแหม
งวดก่อนอีหยังหึเนาะโอ้ยยังจำบ่
อันอันหลังสองเจ็ดศูนย์นี่นะมันเนี่ย
ใครนะ อืมอีหยังหึ
ได้ยินว่าคุณยายบอกเพิ่น
อีหยังหึ
สี่สามสามหรือว่าสี่สองสองประมาณนี้บ่
มัน นั่นละ อืมประมาณมันบัดห้าบัดห้ามันออกสี่สองสองก็ได้เด้อ
เนาะ เออ
ก็ว่าอยู่เขาก็ไปใส่เอา
ครับ
แล้ว
คุณยาย
มันออกสองสอง
คุณยาย
มันออกสี่สองสอง
มันก็ออกสี่สองสองกันที่สามตัวตรงกันที่
เพิ่นเพิ่นมาบอก
แมน
สี่สามสาม
อืม
เพิ่นบอกสี่สามสาม
มันออกสี่สองสอง
มันลดแต้ม
อ้าว บางที่มันลดแต้ม
อืม
เขาก็ไปลดเอาเนาะ
คุณยาย
เฮ็ดเอา
คุณยายเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นมาบอกนั่นสี่สามสามแต่ว่าระวังห้ามมันลดแต้มเพิ่นก็เขาเจ้าก็ไปเสือเป็น
อืม นั่นแหละ อืม แต่ว่าหลักร้อยนั้น
สี่สามสามสี่สองสอง
อยู่ที่
ครับ
อืม
อ๋อเนาะ
ได้แสน
ได้
เขาเขาซื้อเลขแม่ใหญ่ตัวเดียวน่ะนะเขาบ่ซื้อเลขได้เขาซื้อเลขแม่ใหญ่ตัวเดียว
อืม อืม
เขาก็มีทุน
ใช่เขามีทุนอยู่แล้วแสนหนึ่งเขาก็ไม่ได้อีกแสนหนึ่ง
อืม อืม นี่ก็โอนเงินเข้าบัญชี
เพราะว่าอัน
เฮ็ดเรือนให้แม่ก่อน
คุณยายเพิ่นบอก
นี่
อ๋อ
สี่สี่สามสาม
นี่เขาเฮ็ดให้
งวดนึงเพิ่นได้หลายเนาะ
แม่ใหญ่เพิ่นก็ซื้อหลายอยู่เด้
อืมได้
ก็พอดีเพิ่นก็ได้มาเฮ็ด
แต่เพิ่นแต่เพิ่นบ่ซื้อสองสองอะนะ
เพิ่นได้มาเฮ็ดห้องให้คุณยายครับท่านผู้ชมเพราะว่าแต่กี้คุณยายเพิ่นก็อยู่มันเป็น
อืม
วันนี้งวด
อืม
คล้ายๆเฮือนยกพื้นเป็นไม้นะ
นี้เพิ่นมาบอก สอง
เออ
ครับท่านผู้ชมเป็นเตียง
เจ็ด
อืม
ยัง
แต่ว่าบัดนี้
เป็นแค่
มาบอกแม่ใหญ่
ครับ เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดห้องให้ใหม่
มันบ่ออกเลยเด้อ
อืม
ยังบอก
แต่ว่าก็มีเสียงดังบ่ลงบงเปงบ่ลงบงเป
สองเก้า
อืมก็เลยมานั่งอยู่ห่มนี่ล่ะห่มบักม่วงนี่ล่ะ
งอยู่ครับมามื้อนี้ อืม
สองเจ็ดเดียวมาออก
อืมอ่า
อืม
ครับเนาะ
แม่ใหญ่ก็
นอน
หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงสิเข้าใจเนาะครับเนาะ
เป็นโทรบอกพ่อเทือง
อืม
คุณยายก็บอกแล้วครับว่า
ไป ให้เป็นคนบอกพ่อเทือง
ยังคือเก่าครับยังคือเก่าเพียงแต่ว่าเพิ่นมาเล่นน้ำซื่อๆ
อืม ยังบ่ทัน
ผู้เพิ่นมีตาทิพย์ตาที่สามนั่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาเล่นน้ำมือแรงครับมือแรงเพิ่นบอกว่ามือแรง
มื้อแลงนี่ล่ะ มื้อแลงแน่นอน
แน่นอนครับผมคันได้มาใหม่เพิ่นก็จะรีบบอกเนาะคันบ่ได้มาก็เป็นว่า
นี่บอก ก็ตัวเก่า
สามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับ
อืม
อาจจะเสียงสับสนวุ่นวายแน่มันก็มีหลายคนหลายอย่างเนาะเพิ่นก็กำลังเฮ็ดก่อสร้างอยู่ครับก็กำลังก็เลยเสียงมโลกโปกเปกแน่ก็ธรรมดาครับผมว่าคนก็อยู่น้ำกันหลายแต่ว่าคุณยายก็หนีออกมานั่งอยู่ผีครับมานั่งอยู่ห่มบักม่วงเนาะยังบ่เที่ยงได้บอกไปล่ะครับสามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งนั่นคือผู้เพิ่นมีตาที่ตาที่สามมาบอกคุณยายแต่ประมาณสามสี่มื้อล่ะครับ
อืม <chuckles> ก็สร้างบ้านเออ อืม อืม หลาย อ่าเขาบอก ถ้าเบิ่งมันสิเปลี่ยนบ่มื้อแลงเขาสิเปลี่ยนบ่คันเขาบ่เปลี่ยนนั่นแม่นเลย
เนาะคุณยายเนาะ ย้ำตัวเก่าในแม่เนาะคุณยายเนาะ
นั่นล่ะ
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเก่านี่แหละคิดว่า
ตัวเก่าอืม
เพราะว่าก็เอาไปเสี่ยงมันฝันดีฝันหยังอยู่ไหม
นั่นแหละโอ๊ยฉันล่ะว่ามันสิออกเด้อเดี๋ยวนี้อืม
อืมครับผมโอ้ยสาธุเนาะท่านผู้ชมเนาะคันออกงวดนี้พอเที่ยงจะได้หาสื่อ
ไหน
อิหยังมาให้เพิ่นอีกจักอย่างสองอย่าง
ผู้ชาย
บ
มีแต่ผู้หญิงค่ะมียายแล้วก็น้องเพิ่น
่ อืม
ผลครับวันนี้ก็มาหลายครับยังลุงสวนก็มาครับลุงสวนเพิ่นก็แวะมาเล่นน้ำคุณยาย
แต่หลาน แล้วก็หลาน
ลุงสวนประฝนเนาะ
อยู่นำกันสามสาว
อันนี้ก็แม่น
ไม่มี
ค่ะ
คุณยายน้อยยายน้อยครับเจ้าของศาล
เพิ่นมา
อืม
ปูเจก
เล่นกับยาย
เพิ่นมาเล่นกับยายครับเพิ่นก็มาหากันดูเนาะเพิ่นว่าบ่บ่ได้ใกล้กันครับผมบ่บ่บ่ได้อยู่ไกลกันบ่ผิดบ่ได้
อืม อืม
เคยมาจักเทื่อบ่เคย
อยู่ไกลกันก็มา
บ่เคยมาแล้วก็เลยมา
มาเรื่อยเนาะป้าเนาะแต่ว่าส่วนมาก
ฝากไปเคียงงัว
ส่วนมากลุงต้อมแม่นบ่เพิ่นมาได้ยินว่าฝันดีบ่
เออเพิ่นฝันดีดีเพิ่นบอกฟัง
บ่ แม่นบ่
ค่ะ เพิ่นเพิ่นไปเอาเพิ่นไปย้ายงัวเข้าห่ม
ถูกแล้วยายเพิ่นว่า
เดี๋ยวเพิ่นก็มา
อืมเดี๋ยวก็เจอกันเนาะเดี๋ยวจะได้ถามลุงต้อมน้ำเนาะว่ามันขึ้นฝันดีฝันว่าจังไดแน่
กินข้าวเที่ยงนำอยู่
อ๋อเอาครับผม กับพอเที่ยงก็จะว่าอีกครั้งหนึ่งก่อนจะปิดคลิปครับผมก็คือ ตัวเลขก็ยังเป็นตัวเก่าครับผมสามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม ก็ต้องรอครับผมต้องรออีกเป็นมื้ออื่นเช้าเนาะมื้อเช้าประมาณจักสองโมงแล้วพอเที่ยงจะโทรมาหาคุณยายเนาะ
ถ้า ถ้าถ้า ถ้าบ่แม่นก็คันเพิ่นบ่มาบอกก็ตัวนี้แหละ
แม่นบอกคุณยายคันเพิ่นบ่มาบอกก็คือสามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ใช่ เออ นี่ล่ะ นั่นแหละ
กันเพิ่นเปลี่ยนแปลงเพิ่นก็จะมาบอกคุณยายแต่แต่แต่เดือกเนาะ
บอก อืมแต่แต่เช้า
อ๋อครับผมเนาะ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะเข้าใจเนาะครับเนาะที่พอเที่ยงมาติดตามคุณยายเรื่อยๆเพราะว่าอยากมาได้ ความฝันอยากมาได้จากปากคุณยายเองครับว่าคุณยายได้เลขตัวเป็นตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงหรือยังคุณยายก็บอกตามตรงครับว่า คำเปลี่ยนแล้วก็คือเปลี่ยนนี่คุณยายบอกว่ายังพอได้เปลี่ยนครับกับเพิ่นมาเหรียญน้ำซื่อก็เพียงยังเป็นตัวเลขตัวเก่าอยู่เนาะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลในเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะก็เดินทางมาหาคุณยายคู่มือละครับ กาขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญเด้อครับมันหมานกันสุขทุกคนห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับ
หมานหมานได้เยอะ
ไปละครับผมหุ่นลุงสวนกับมามื้อนี้ มาเห็นหลากหน้าหลายตาละครับมื้อนี้เนาะ ครับท่านผู้ชมมื้อนี้กามาเจอกับคุณยายอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ได้ยินข่าวว่าคุณยายฝันดีครับฝันดีเดี๋ยวเราลองไปฟังเบิ่งกับคุณยายครับผมเพราะว่ามื้อนี้คุณยายออกมานอกบ้านครับ อยู่นอกบ้านเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นว่าอยู่ในบ้านมันฮ้อนฮ้อนบอกคุณยาย
มันร้อน อืม ร้อนแห้ง
อยู่นี่ก็ยังไข่แน่เนาะผมม่วงเนาะ
พัดลมมันไฟมันบ่ทั่วถึง ก็เลยมานั่งอยู่นี่มันร้อน
อ๋ออยู่นี่ไข่แน่
ใครแน่
ครับผม
ร้อนแห้งอืมได้ยินแล้วบ่
เอาคุณยายบอกให้ฟังเนี่ยเป็นจังไดตัวเลขงวดนี้
โอ้ยตัวเลขมันก็คือเก่า
นั่นคือเก่าอยู่แม่นบ่
เก่าคันคันเพิ่นสิตัดสินก็มื้อแลงอืม
ครับ
มื้อแลง
ตัวเก่า
พรุ่งนี้ เลขออก
ครับ
มื้อแลงเพิ่นมา
อืม
มันสิอยู่คือเก่าบ่ อืม
เพิ่นมาบอกบ่หรือว่า
บอก
อืมเพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยเมื่อคืนนี่คุณยาย
เมื่อคืนเพิ่นเพิ่นมาส่องเบิ่งซื่อๆเพิ่นบ่บอกสามตา
ครับ โอ้เพิ่นมาหาคุณยายอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวมื้อใหม่มื้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อมันจั่งออกเพิ่นว่าอืมเพิ่นว่าอืม
อืม
มันก็บ่บอกแล้วมันก็มาส่องเบิ่งยายซื่อๆแหล้ว
มาเล่นน้ำคุณยายซื่อๆบอกยังไงซะ
เล่นซื่อๆ
อืม
เอ้ยคุณยายช่องผมบ่ค่อยได้มาตัวเก่าน่ะมันมันตัวใดแน่ยังยัง
แน่บ่ทันรู้บ่
ไอ้ศูนย์สามนั่นบ่
นั่นน่ะสามศูนย์สาม
อืม
กับสี่หนึ่งสี่ศูนย์
สี่หนึ่งสี่ศูนย์
คุณค่ะ อืม
นะครับยังยังยังบ่เปลี่ยนเนาะยัง
ค่ะ บ่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมถ้าถ้าสิเปลี่ยนนี่คือแรงนี่
จ้า มื้อแลงนี่ อืม มื้อแลง
กัน
ก็ อืม ก็เข้าตัวเดิมกับตัวเดิมน่ะ
ถ้าถ้า
อืม
ถ้าถ้าบ่มากก็สิเอาตัวนี้เป็นหลัก
ตัวเดิมเป็นหลัก
แต่ว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะมันหาซื้อยากเลยเด้
โอ้
ดังคัก
โอ้
เออ
เว้าดังๆนะคะ คุณยาย
โอ้ยเว้าดังปานใดเฮ้ย <laughs> โอ๊ยน้อ
เดี๋ยวสิว่าตะคอกซะอีกแล้วเนาะ เออหลาย
F เดี๋ยว เอฟ ซี บ่
<laughs>
เออ
ได้ยิน
โอ
เอฟซี เพิ่นว่าอยากฟังเสียง
้
อืม
<laughs> เว้าส่ำนี้ล่ะลูกหล่ะ <laughs>
เพิ่นมักคุณยายคุยม่วนว่าซั่นอย่าสัวกันหลายเพิ่นว่าอย่าสัวกันหลายฟังคุณยายเว้าเนี่ยเพิ่นว่า
เออ <laughs> เฮ้ย
เอฟ ซี เอาครับท่านผู้ชมพระเจ้าจะบอกให้ฟังอย่างหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมกะคุณยายก็บอกแล้วครับว่ามีผู้เพิ่นสามตามีตาทิพย์นั่นเพิ่นมาเล่นน้ำมื้อคืนนี่
อืม อืมนี่ล่ะเพิ่นมาอยู่เมื่อคืนนี่
แม่นบ่ครับคุณยาย
แม่น
แต่ว่าเพิ่นยังพอได้บอกเนาะ
ยังยังตัวใดเพิ่นก็ยังบ่ทันได้บอก แต่เพิ่นบอกตัวเก่านั่นล่ะ
คือสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์สี่หนึ่งก็สามศูนย์สามนั่นล่ะ
ครับสามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับยังเป็นตัวเก่าเด้อครับท่านผู้ชมต้องรอเบิ่ง
ตัวเก่า อืม
ต้องรอฟังมื้ออื่นครับผมมื้ออื่น
มื้อแลงนี่ล่ะเขาสิมาหา
แม่นบ่
แม่น
โอ้อยากนอนอยู่นี่ได้เนาะมันจักสิได้คลิป
<laughs> นอนเจ๊เหรอ
เออบ่บ่ได้ดอกมันต้องเงียบๆให้เพิ่นมาคุยกัน
เงียบ อืม อืม
ไว้เพิ่นก็บ่ไหวปานนั้นเนาะเพิ่น
ซ้ำ
อืมบ่อย
มาตีสามตี
ซ้ำยายสิรับดิ
โอ๊ย
สี่พุ่น
พอเรามาเข้าฝันเนาะซ้ำยายสิรับมันสิบ่ได้นอนเลย
อืม อืม แม่นแล้ว
บ่ได้ฝันอีกยากอีกอะ
อืม อืม แม่นติอืม
แต่ว่า
ถูกอยู่ถูกอยู่ดอก
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมถือคักแม่นบ่คุณยายเนาะมั่นใจเนาะ
ถูก
โอ้ดีใจแม่นบ่งวดนี้เนาะ
เพราะว่า ยายขอเพิ่นใส่บุญวันที่สิบเจ็ดนี่
อืม
อืม
อ๋อคุณยายสิเฮ็ดบุญบ้านวันที่สิบเจ็ด
บุญบ้านวันที่สิบเจ็ด
อื
ห่อข้าวต้มวันที่สิบเจ็ดใส่บาตรวันที่สิบแปด
ม ครับผม
อ่า
อ๋อ
นั่นล่ะ จ้าตักบาตรยามมื้อเช้าค่ะ วันที่สิบแปด
ครับ
ค่ะห่อข้าวต้มวันที่สิบเจ็ดค่ะอ่านั่นล่ะขอเพิ่นบนเพิ่นอยู่
มีความมั่นใจหลายปานใดคุณยาย
มั่นใจแหล้วเนาะอืม
คันเต็มร้อยนี่คือสิ
โอ้
ประมาณร้อยห้าสิบพุ่นเนาะ
นั่นล่ะ <laughs> เต็ม อืม อืมนั่นมันขนหัวลูก
โกนหัวลูก
อืม
แต่ว่าก็แม่นอยู่ครับ
อืมแม่นตั่ว
ท่านผู้ชมเพราะว่าพอเที่ยงคิดว่าเป็นหยังจะว่าจังซั่นเพราะว่าอย่างคุณยายเองก็ได้ไปซื้อ
อืมเพิ่นบ่แพงเดะเพิ่นซื้อเท่าใดน่ะ
ครับ
บ่แพง อืม
อืม
เพิ่นทำบุญ อืมบ่แพง
มีแต่อยากให้เนาะคุณยายเนาะ
ให้ ให้ตลอดน่ะ
เบิ่งแต่งวดก่อนเป็นหยังตีสี่แลนมาบอกยันมันบ่ทัน
อืม อืม
ยันบ่ทันตีสี่แลนมาบอกคุณยายว่ามันบ่แม่นเด้อสองสี่เก้า
อืม อืม
มันเป็นสองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์ว่าซั่นโอ้ย
บ่แม่น อืม อืม
ฝ่ามาบอกอย่างคักเลยยันบ่ทัน
แม่นแหละเนาะ อยากให้ได้
ครับ
อืม
อืม
<laughs>
ตัวงวดก่อนก็ยังคุณคุณยายเว้าเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ได้ฮอดศูนย์ห้าเนาะ
นั่นล่ะได้ศูนย์หูบ่ได้บอกศูนย์ห้า
แม่นแต่ว่าป้าน้อย
คันบอกศูนย์ห้านำโอ๊ยบ่ได้กลับซ้ำบ่ต้องกลับ
แม่นครับป้าน้อยนั่นล่ะเป็นคน
เพิ่นว่า อืม
เว้าจังไดบุ
อืม
แต่ว่าก็ใครอยู่บอกเป็นสองเจ็ดศูนย์ตรงๆเลย
อืม อืมใช่อยู่ยังวะ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับพอเที่ยงก็มีความมั่นใจคือกันครับเพราะว่า
อืม
คุณยายหรือว่าป้าน้อย
อืม
ได้ซื้อบ้านหลังใหม่หรือว่าศาลหลังใหม่มาให้
อืมอืม
ปู่ย่าตายายหรือว่าหลานเพิ่นนะนะครับท่านผู้ชมเป็นหลังใหญ่กว่าเก่าหลายเติบพอแล้วครับ
อืม
ก็ได้ความสนับสนุนมาจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งครับเพิ่น
อืม
ได้ส่งเงินมาให้เนาะประมาณ ห้าพัน บาทพอเที่ยงก็มามอบให้คุณยายคุณยายก็ไปซื้อพอดีเบิดว่าสันพอดี ห้าพัน บาท
เพิ่นก็ว่าอยู่ตัวโอ้ยหลานกูบ่ได้ใส่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าตัว
คุณจักว่าเนาะคุณยายเนาะ
อืม ซื้อซื้อจนหมดตัวหลาน
บ่บ่เหลือเนาะ
บ่
อ๋อก็ซื้อของเกือบบ่พอเนาะมันสิได้ใช้
อืมบ่พออืม
อืม
บอกก็จะได้หลังใหญ่ๆให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยู่หลายคน
สร้าง สร้างมางัวควายนั่นก็ซื้อต่างหาก
นั่น
อืม
อืม
เห็นบ่
มาสิพอ
เนาะ
อืม
เอาเอางวดนี้แล้วเนาะยายเนาะ
อืมนางรำอีกก็ต่างหากื
อ ม
อืม
เบิดบ่มาน้อยเด้อ
แม่น
อืม
ซื้ออยู่ค่ะได้เบิดได้เบิดเต็มเลย
ได้เบิด ได้เบิดเพียบพร้อมเบิด
เต็มศาลละ
เพิ่นม่วนว่าซั่นตัว
บ่
อืม
โอ้ซื้อให้ซื้อให้เอาเพิ่นขึ้นยามมื้อเช้าเชื่อเพิ่นขึ้นยามมื้อเช้ายามมื้อคืนมา
ม่วน
ครับท่านผู้ชม
ดีใจว่าซั่นแม่นบ่คุณยาย
ดีใจว่า
ความฝันของยายนะครับ เพิ่นกายังเลขเพิ่นกายังยืนยันตัวเดิมนะครับ เป็นเลขสามศูนย์สาม สี่ศูนย์และสี่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เลขยังบ่เปลี่ยนนะครับกาให้ท่านผู้ชมนะครับชื่นชอบนะครับ ตัวเลขตัวนี้กาจดไว้เป็นแนวทางเด้อครับแอดมินกานำเสนอตัวเลขให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อแอดมินก็เพียงแต่นำเสนอนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปเด้อครับเด้อก่อนจากกันก็ขอขอบคุณพ่อเทืองนะครับ ที่ส่งคลิปดีๆนะครับ มาฝากมาแบ่งปันโชคลาภนะครับเนาะแอดมินก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่มารับชมจงโชคดีตลอดปีและตลอดไปโชคโชคมันหมานเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ